สวัสดีกุ๊กกิ๊กนะคะมาฟังเพลงเหรอแม่ยิม สิวขึ้นอีกแล้ว พี่ฟ้ามาแป๊บเดียวค่ะมาไลฟ์แป๊บๆเดี๋ยวก็ไปละ คิดถึงแฟนคลับ คิดถึงใจจะขาดร้อนๆละ เขาไปถ่ายรูปกันพี่เต่ากับพี่หมีถ่ายรูปกันสะบัดเลยเดี๋ยวให้ดู พอ ว้าย พี่สาว เดี๋ยว ไม่ได้ป่ะแม่ แม่ แม่ โอเคไหม
โอเคโอเค
เดี๋ยวก่อนเจ็บตรงไหนไหม
เจ็บนิดเดียว เจ็บนิดเดียว
เอาแบบ เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆเร็วๆเจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆ
เจ็บอยู่นะ
นี่วันนี้มาลุกเปรี้ยวแซ่บไม่เห็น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 
ใครแซ่บ ไม่เห็นไม่เห็น ไม่ได้
ไม่เห็น เอ้ยมันเปรี้ยวปะ
มึงกูเจ็บตูดมาก
เผ็ด
เมื่อกี้หนูกำลังแบบ เฮ้ย
เจ็บปะ เจ็บ เจ็บ
ไปแล้ว
อย่าทำหาชาลอตนะ
น้องนอนแล้วนอนหลับแล้ว
เจ็บอะตอนนี้
เขา ส่งเขานอนเค้งๆเรียบร้อย ไม่ได้หลับนะ
เจ็บ พี่หมี
คนบอกว่าเสียเมาหรือเปล่าเพราะว่าเห็นน้องชาลงสตอรี่ ไม่ได้หลับ มันเป็นแค่ช็อต 2-3 วิเฉยๆ ระดับนี้
เจ็บอะ
ยังไงอะ อีไม่อยู่แล้วอ่ะ เรายืนไม่อยู่แล้วอะ
เจ็บอะเจ็บเมื่อกี้
feel มาแม่มันปล่อยใจสนุกสนุกอันนี้เป็นทริปสมุยที่ ไลท์ไบเนอร์เขาพาให้ฟ้ากับชามาเที่ยว ปล่อยไป มันเย็นแล้วปะ เย็นแล้วไม่มีใครเขาฟังเพลงช้ากันเขาต้องฟังสายย่อ เพราะว่ามัน6 โมงแล้ว เสียเบิ้มก็จะมาอย่างเดียวเลย พ่ออย่าทำแบบนี้ทำไมวะ เวลาที่เรามีความสุขเราก็อยากให้แฟนคลับอยู่กับเราทุกโมเมนต์ด้วยเฮ้ย รูปแล้ว เฮ้ยมันหล่อจังวะ เอาแล้วเยอะเยอะไปไปเยอะไอเยอะ เยอะ เยอะเยอะ1 2 3 4ไปเยอะ1 2 3 4 5 6 7 8ไอเยอะ
Story สีส้มมาแน่
story สีส้มมาแน่ ละ รักป๊าป๊า
เจ็บอะ
พูดแค่นี้
story สีส้มมาแน่
รักป๊าป๊านะ ของหนูเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของพี่
โอเค ไม่ว่ากัน
โอเค เอาเงียบเลย
เดี๋ยวที่เปลี่ยนเพลงก่อน
แหม แหม เจ็บคางมาก
เอาใหม่ปะ
ไม่แล้ว อีกแล้วเหรอ
พี่ชาไม่ได้พี่ชาหลับแล้วพี่ชาเข้านอนแล้ว เมื่อวานเราทำงานกันดึกก็เลยนอนเร็ว ยังไงแม่คนดูจะ30,000แล้ว สู้ ไปยังไง1 2 3 4เฮ้ย <laughs> มันจะทิ่มนะเฮ้ย เอาดีๆ พี่เต๋าใช่อ่ะพี่หมีอะพี่หมีไปไหน
ว่ายน้ำเป็นนางเงือก
อย่าปล่อยให้เงียบ
พี่
เดี๋ยว
เป็นนางเงือกเป็นนางเงือกแต่รูปเนี้ย
พี่หมีไปไหน เฮ้ย ไม่ได้แล้วปะ จะไง สรุปใครดูแลใคร พี่มีต้องแล้วไหมต้องแล้วไหม1 2 3 4ไป
พี่มีสวยมากสวยมากเซ็กซี่มากไม่ไหวแล้ว
เอา โสดด้วยว่าสั้น พี่มีบอกว่าโสด
มือเพิ่ง6 โมงเย็นเองอ่ะ
มันเปรี้ยวเนาะมันแบบเปรี้ยวๆหวานๆน่ะพี่เต๋าอ่ะ เป็นอุ๊ย เอาดีๆ เก้งทักสมุยแค่นี้
สมุยพังแน่
มันเป็น feel เปรี้ยวหวาน แต่พี่ฟ้าไม่ได้นี่นะ เพลงจบละ มันเป็นใครดราม่านี่คือทุบหลังแอ่นเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ปะมันเป็นทริปที่แบบเรามา relax จริงๆที่พี่ฟ้าไลฟ์เพราะว่าอยากให้แฟนคลับอยู่ทุกช่วงเวลาที่แบบไลฟ์เนี้ยเอาจริงไหม ถ้าพี่ฟ้าไม่ได้แฟนคลับก็มาที่นี่ไม่ได้เพราะว่า เราเคยไลฟ์สดไลฟ์ไบเนอร์กันแดดแล้วแฟนคลับก็ช่วยกัน donate ให้พี่ฟ้ากับชาลอตแล้วก็พี่ๆได้มาเที่ยวกันที่นี่ ก็เลยอยากให้ทุกคนได้อยู่ทุกช่วงเวลาที่เราได้มีความสุขได้ relax อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องห่วงน้องชาตอนนี้น้องชาเค้งๆเขานอนแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่แค่พี่ฟ้าแล้วก็พี่เต๋าพี่หมี แค่นั้น มีคน เลอแล้วหนึ่ง ไม่ต้องเป็นห่วง ไลฟ์นี้ปล่อยใจสนุกสนุกใครดราม่าทุบหลัง นางงามโอ้ยตีลังกาแล้วเหรอ เอาไปไหนอะ พี่เต๋า เริ่มไม่ไหวแล้วพี่เต๋าเริ่ม movement ไม่ค่อยธรรมชาติละ
โอ้ my
ค่อยเล่นน้ำตอนกลางคืนอ่ะตอนนี้ยังไม่เล่น ยัง สตอรี่สีส้มมาแน่ ไม่รอด ซ้อมไม่ตื่นหรอกค่ะน่าจะหนัก แรงอีกได้อีก แรงอีก อย่าถามว่าเพลงดังขนาดนี้ชาหลับได้ยังไง
ใครมาพักผ่อนกันแน่วะ
สรุปใครมาพักผ่อน ฟ้าชาหรือว่าพี่เต๋าพี่หลี ไม่ได้ปะ นี่ว่าไม่ได้ละ อิงฟ้าทำงานหนักมา5 เดือน เฮ้ย มันไม่ได้ไงเนื้อหาของเพลงอ่ะไม่ได้
โอ้ไม่
ทำงานหนักมา5 เดือนเพิ่งจะได้พัก วิ่งเหนียงออก มันได้อีก พี่ฟ้าก็ว่าได้อีก
อาการมันเป็นยังไงคิดไม่ออกมันไม่สบายรู้ไม่ดียังทำทำไมฮะมึงมีอะไรในใจแดกเหล้าแดกเบียร์แดกไวน์เมาแล้วมึงอ้วกแตกกระจายนะไอ้ห่ากลัวมึงตายมันมีคนเมาจนตายในฐานะของเพื่อนอย่าหาว่ากูนะเข้ามาเสือกที่จนเพราะรักอย่าหาว่ากูเป็นไม้ใครมึงผิดหวังอะไรอยากให้มึงรู้มีกูอีกคน งั้นมึงก็ชนเด็ก เอาชนก็ชน
เส้นทางที่ทุกคนอาจต้องมีสักคนเดินเคียงกันไป เพื่อนกันก็เข้าไป กันจะไปไหนก็
พี่เต๋าไม่นั่งแล้ว อ่า
ที่ทุกคนอาจต้องมีสักคนเดินเคียงกันไป เพื่อนกันคลานต่อไปด้วยกันจะไปไหนก็ตามไม่เคย
พี่เต๋าไม่ไหว เปิดนานไม่ได้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
ดูนะใจเย็นๆ พี่หมีไปไหนอะ ไม่รู้ ชาลอตออสติน <laughs> ดูนะใจเย็นๆ ชาลอตม่วง จ๋า
และยังมาบอกว่าชอบ
เวอร์
โอ้ my god ไม่เห็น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 
โอ้ my
นาถ่ายรูปแป๊บนึงได้ไหม
เห็นก็ได้นะเพราะว่า
<laughs> มันเปรี้ยวเหรอ
ชีเปรี้ยวไม่ไหว
พี่หมีเปรี้ยวไม่ไหวละลุคเนี้ยเอาดีๆ
มะยมดอง
มะม่วงเบาค่ะ เอาดีๆไม่เคยเห็นพี่หมีเปรี้ยวเลย
ถอยหลังไปนิดนึง
พี่หมีเปรี้ยวโอ้โห
โอ้โห
มันจะโอ้โหมันจะไปไหวยังไงล่ะแม่
หนึ่งสองสาม
ไม่ไหวปะ
ไม่ไหวไม่มีใครไหวหรอก
แล้วดูใส่แว่นดิ
ไป
ไม่ไหวปะ
หนึ่งเดี๋ยวนะ
เอาดีๆพี่บี
ขอเป็นท่าปกติ
ไม่เล่นแล้ว
อะไรเอ่ย
ไอซ์
ไอ
เอ็นก็โอเค
อันนี้เหรอ
ฉันรู้อยากได้เดี๋ยวพี่จัดให้จะเอาเรื่องราวที่สาวมาให้สโมสรบอลพี่ก็ซื้อให้ได้เรื่องดังเรื่องเล็กเรื่องเล็กเรื่องใหญ่แต่ขออย่างเดียวน้องต้องไม่คิดใครมีพี่คนเดียวห้ามคิดเปลี่ยนใจชีวิตของน้องนั้นจะสุขสบายอยากได้อะไรก็ได้ whatever you like
ดูดีอันนี้ก็อยากได้กระเป๋าสะพายรองเท้ามือถือก็อยากได้ไม่อยากได้ก็โอเคว่าจะใช้ก็อยากได้ก็ขอได้ไหมล่ะคะแค่นี้
แต่ก่อนพี่นั้นเคยรวยแต่ตอนนี้พี่เหลือแต่กล้วย
น้ำโทรมา
กับลานติดพวย
ใครนะ
เคยรวยคนเคยรวย
แล้วมันอยู่ไหน
เดียวที่ไม่ค่อยมีซื้ออะไรสักอย่างก็ต้องคิดดีๆถ้าน้องอยากได้พี่ก็ยินดีแต่พี่อ่อนให้น้องฟรี4 ปีหนูอยากได้พี่ก็อยากให้แต่ทุนมันไม่มีสถานการณ์มันเปลี่ยนไปเศรษฐกิจไม่ดีก็ต้องกินพอใจกินข้าวเลี้ยงหลัง จะขอต้นเดือนนะคะจำไว้อายุ2วัน
ไหวไม่ได้อะไรเลย
รักจริงพี่ยอมอดตายผู้ที่อยู่ที่พี่ก็ทำให้ได้
ดูดีอันนี้ก็อยากได้กระเป๋าสะพายรองเท้ามือถือก็อยากได้ไม่อยากได้ก็โอเคว่าจะใช้ก็อยากได้ก็ขอได้ไหมล่ะคะแค่นี้แค่นี้อยากได้
แต่หนูก็ยังที่จะอยากได้
กระเป๋าก็มีมากมาย
แต่หนูก็ยังซื้อมาจนได้
ก็ของมันลดราคา
ก็ยังไปบ้าหอบฟางมาได้
โอ้ยไม่อยากจะไปหมดนี่นา
นี่เหรอวะอาตัวแม่ชีวิตพี่แสนธรรมดา
อยากฟังยักไหล่อ่ะ
ตอนนี้มีแต่จอกับจอรักพี่จริงคอยอดใจรอตามดูทุกวันคงไม่นานเกินรอ
ถ้ามาอ้อนอย่างนี้นะ เอาไปเลย
เอาก็ต่างประเทศนี่น้อง
แก
จะพาไปเที่ยวต่างแดนจะพาไปสนุกสนานแต่ตอนนี้พี่ยังขาดแคลนพวกพี่หนีไปเล่นชายแดนรถยนต์ไม่มีมีแต่มอไซค์เวนเพลงที่แล้วที่ขับไปรับเลยรู้จอแบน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 
พี่อยากได้พี่อยากได้พี่อยากได้พี่อยาก